เข้าแล้วผมเข้าแล้วเข้าแล้ว
ของใหญ่กระตึมลืม
โอ้โหไอ้เหี้ยมันได้ไปแล้ว
กูหนีก่อนหนีก่อน
ไอ้อาร์ตมือผีใส่กูปรุด
มือผีอะไร 20,000เหรอ
กูหนีแล้ว
มือผี
เหมือนกูกระพริบ
อุ้ย
30,000 มือผี
ตาแล้วกูหายเลยอะ
อุ้ยอุ้ยยังโกงยังโกงเลยเฮียเฮียอะไรเงี้ยไปวันนี้มาพร้อมกับโฮเนตี้สุดโหดเฮ้ย
30,000
โหดทุกดอก ครับ นี่เราเล่นเป็น500นะครับภาพอาจจะมัวๆนิดหน่อยนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่านะ TheHulK เนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะต้องปรับภาพประมาณนี้นะเฮ้ย ม่วงเฮ้ยเซตม่วง VP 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 แตกสวย เฮ้ยไม่แตกไอ้สัตว์ เฮ้ยกูตาย ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ครับอุ้ยอุ้ยเกือบตาย มา ที่ผมอยากเปิดไมค์ในดิสมากกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไม่ไหวค่อยไปเปิดแล้วกัน มา อุ้ยเกือบตาย เพื่อนตายนะครับเพื่อนเซตอะไรตายไม่รู้นะ เฮ้ย ถอยมาเพื่อน มาดิ กูยิงนัวเฮ้ย ใส่นัว กูตกไปแล้วเอาไงดีวะ หนีดิครับรออะไรครับรอหนีดิครับ หนีดิครับอุ้ยเกือบตายโอ้ได้ปืนเพื่อนมานะครับแล้วก็มีดมานะเพื่อนแตก ถอยมาก่อนเพื่อนอยู่ข้างล่างกันเต็มเลย ไม่ได้เปิด F7
มันดักระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว มาไล่มาไล่มาไล่
อะไรกูรอดกูรอดอยู่กูรอดอยู่กูรอดอยู่
กูฟันมีดอยู่
เอาตัวขาวพี่ตัวขาวตัวขาวไปในกลางตัวขาวไปในกลางตัวขาวไปในกลางม่วงม่วงเนี่ยม่วงเนี่ยม่วงเนี่ย
ฟันมีดอยู่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยแตกแตกแตก
จะแตกม่วงแตกแน่ม่วงแตกแน่จะสามม่วงจะสองม่วงจะสองม่วงจะสอง
อาร์ตนะพี่อาร์ตนะพี่ม่วงนะพี่อาร์ตอาร์ตม่วงนะพี่ตัวเดียวอาร์ตม่วงนะพี่ตัวเดียวมาหน่อย
ม่วงจะสองม่วงจะสองม่วงจะสอง
ชั้นอะไรพี่
โอ้กูแตกไอ้เหี้ย
ท่าไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่
ชั้นสี่ช่วยหน่อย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 
พี่อาร์ตผมมาพี่อาร์ตผมมาพี่อาร์ตผมมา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 พี่อาร์ตเอา
ลูกอยากได้ม่วงว่ะม่วงสุดเลยอะ
เอาดิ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 
พี่อาร์ตโอ้โหม่วงสองตัวพี่อาร์ต
ครับ
โอ้โหม่วงสองตัวพี่อาร์ตระวัง บันไดกลางระวังระวัง เอาเดี๋ยวเอากูแตก
ม่วงเจ็บม่วงเจ็บ
ม่วงตัวไหน
ไม่รู้สักตัว
เมียยังม่วงเต้นเข้ามาแล้วม่วงม่วงม่วงเนี่ยม่วงในม่วงในพี่ม่วงในโอ้โดนตายตายตายโอ้โห
ที่มาละ โอ้ยเหี้ยม่วงโคตรเยอะอะอะไรจะไหววะ
เฮ้ยติดอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ฟันเหมือนไม่เข้าเลยอะฟันมันอะ
โอ้ยเจ็บนะสวนแรงเลย
ม่วง ทองพี่ดีกว่าม่วงเลยนะ
ยี่มีดอยู่ด้วยมีดแรงเหี้ย
ไอ้ม่วงนี้พี่อาร์ต
มีแรงมาก
พี่มีประโยชน์อยู่แล้วไอ้เรื่องตัวนี้ไม่ต้องห่วง
มันรับปะ
เฮ้ยเอ้ย
มันรับปะเลข 30อะ
โอ้โหพี่แบงค์ไม่รับรับแล้วนั่นไงมันบองหลา
ช่วยหน่อยดิ
ลงเหรอสรุปลงเหรอ
ช่วยหน่อยดิลงไปไหนอะ
ไม่พี่อาร์ตดิลงไปไหนอ่ะ
ไม่
โอ
สมบ้างนี้สมบ้าง้นี้
กูแต
โอ้พี่อาร์ตตาย่
มาแล้ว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 กูแค่
เออ
อยู่ตรงไหนพี่
วิ่งไปหา
พี่แบงค์วิ่งมาพี่แบงค์วิ่งมา
เออวิ่งหาผมวิ่งหาผม เฮ้ยหลังไอพี่แบงค์หนึ่งสองสาม
มาแล้ว
เดี๋ยวนี้มานี่นี่มาดิ
ตายตายตาย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
มันโดดไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
ระวังลงไอ้เนี่ยจะทองจะทองไอ้ทองจะตาย
นี่ทองทองทอง โอ้มันกลับไปที่เดิม
ทองขึ้นไปแล้วโอ้โห
ห้าห้าห้าเยอะห้าเยอะห้าเยอะ
มาเดี๋ยวไปดิวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เห็นหลาย
ไปดิ
ตัวไม่รู้ว่าเซตอะไรอ่ะ
ไหนวะ
มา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 หน้ากูอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
ไม่รู้เซตอะไรเป็นเซตอะไรเลยนะ
งงไปหมดโอ้ตกไปตายมันวิ่งวาร์ปจังวะไอ้เหี้ย
เออ
กูยิงไอ้เซ็ตทองอ่ะไอ้เหี้ยไม่ตาย
หน้ากู เดี๋ยวกูยิงไก่ยังไม่แตกอ่ะ
โอ้ย
ปืนพันโกงมากพี่อาร์ต
ได้ไปเท่าไหร่ไป
740แล้วดูยิงดิ แต่ปืนไอรีโกงกว่าผมบอกเลย
ใช่800เท่าสั่งทำอะ แอบไว้แอบไว้แอบไว้
ไอ้ดูหลังด้วยนะพี่มันชอบอ้อมตึกไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ยิงโล่เข้ามาในห้องอ่ะ
เออว่ะ ให้อยู่ข้างหน้ามันนะเออ เฮ้ยขอซ่อนก่อนนะครับ
ไอ้นี่ไอ้มาแล้ว
ไหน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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่
จะตายจะตายทองก็ตาย
มันอยู่ชั้นสี่ชั้นสี่
จะตีโดดไปแล้ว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 
ครับ
โดดไปแล้วพี่มันจะโดดมาไม่โดดมาไอ้ไว้หลังมือผีตบกูพี่
ชั้นอะไร ไหนไหน
มือผีตบกูชั้นสามชั้นสาม
ช่วยอยู่
ตอนนี้สอนนี่ไปสอนนี่
ส่วนอะไรกูจะตายชั้นสอง
ชั้นสองไอ้โดดมาชั้นหนึ่งได้ปะโดดมาชั้นหนึ่งได้ปะ
ชั้นหนึ่ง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 
มาชั้นหนึ่งนะ
รออยู่รออยู่รออยู่
ชั้นหนึ่งโดดไปชั้นหนึ่งหมดเลยโดดไปโดดไปหมดเลยโดดไปหมดเลย
เฮ้ยมือ
ไปแอบแอบแอบ
อันนี้
ผีมือผี
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งหลังหลังตึกหลังตึกหลังตึก ทองก็ตายทองก็ตายทองก็ตาย
มือผีจะตายโอ้กูตายพี่อาร์ต
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
โอ้โหมันอยู่หลังตึกกันเนี่ยนะมันอยู่ข้างล่างน่ะมันไปแล้วพี่มันเข้าห้องไปแล้วเข้าห้องไปแล้วไอ้พันพกพันพกพันไหนนี่อยู่ข้างล่างพกพัน
โอ้ผีตบกูยี่มึงผีโคตรแรงอ่ะ
พี่อาร์ตเข้า safe เลยพี่อาร์ต
ใหญ่นี่อยู่ข้างล่าง
ได้ตามมาตามมาขึ้นบนมา
โอ้ยเอ้ยพกพันใหญ่นี่อยู่ข้างล่าง
ขึ้นบนมาขึ้นบนมา
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
ของใหญ่กระตึมลืม
กูผีก่อนกูผีก่อน
โอ้กูไอ้เหี้ยมันได้ไปแล้ว
ไอ้อันว่าผีใส่กูปรุด
มือผีอะไร 20,000เหรอ
กูหนีแล้ว
มือผี
เหมือนกูกระพริบ
อุ้ย
30,000 มือผี
ตาแล้วกูหายเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยยังโกงยังโกงเลยเฮียเฮียอะไรเงี้ยอยากโดนตบเมื่อกี้ผมก็มาโซโล่แล้วกันนะครับเพราะว่ามัน
30,000
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริงมือผี30,000 บาทแล้ว
ไอ้ที่นี่อยากแพ้กูอีกแล้วน่ะ
เฮ้ย ผมก็เอา99มาโซโล่แล้วกันครับมันจะได้มีคลิปหน่อยนะครับ ครับ โอ้ยแรงอย่างวะเฮีย300น่ะ เพิ่งใส่เซ็ต300จริงไหมเนี่ย โอเค
อาชนะพี่อาชนะพี่
เอ้ยอ๋อ ผมเอาตัวหลักมานะ
อาชนะมา
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตใจเย็นพี่พี่อาร์ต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 ใจเย็นพี่อาร์ต
โอเคครับโอเค
พี่อาร์ตใจเย็นพี่
มา
พี่อาร์ตสวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ
พี่อาร์ตสวัสดีครับพี่อาร์ต
ไม่มีตัวมี
เฮ้ยมึงยิงกูเกือบตายเพื่อน
พี่อาร์ตสวัสดีครับ พี่อาร์ตขอของนะครับพี่อาร์ตขอของนะครับพี่อาร์ต
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ได้ครับไม่มีของเหมือนกัน
โอ้พี่อาร์ต
เดี๋ยวเป็น highlight ให้ว่าพี่อาร์ต
โอ้พี่อาร์ต
เฮ้ยสวยเลยมา
อย่าคือน้ายิงกู
มีคนจะโอ้โหผมว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาตัวหลักมาไง
เรียกกลาง
พี่อาร์ตยิงกู
ผมลืม แบบอยากเล่นเลยอ่ะเห็นคนมันเยอะดีนะครับตอนนี้เอาตัวหลักมาแม่ง
เอา ทำงี้ไม่ได้นะครับผม
เรียบร้อยคนบึมบึมหมายถึงทักกูอะ
เลิกติดตามครับเลิกติดตามเลยครับ
อาสนะ
ฮะ
จริงจริงพูดถูก
แค่ report ติดตาม
ครับวันนี้มี
เกินไปเกินไป
นะครับ เออ
ถ้าพี่อาร์ตให้ของผมได้กดติดตาม1
โอ้มันใส่นัวกันจัด
ปีถ้าพี่อาร์ตไม่ให้ของผมได้กดติดตาม2
เอ้า
ปี
ฮัลโหลมัน
อะ แปลกๆอยู่ดีนะครับ
ช่องพี่อาร์ตไม่ต้องรายงานครับแจ้งเลย
ไม่วันนี้
อะไรก็ได้ขอแค่ขึ้นมาบวกอะเดี๋ยวแจกของมาเลย
ไม่ report ครับก็ช่างมัน ช่องพี่อาร์ตอ่ะ
ขึ้นมาบวกอะไรอ่ะเฮ้ยมึงอย่ายิงกูเด็กกูยิงตัวคนดีกว่า
ที่คนมันเยอะกว่านี้นะประมาณ 40คนอะตอนแรกอะแต่ว่ามันหายไปเพราะว่า
ได้ช่องครับช่วยผม report ช่องพี่อาร์ตเลยครับ
น่าจะแบบเขาตบกันมั้ง แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะมาเซิร์ฟตบกันทำไมวะ
คนในเซิร์ฟไปรุม report เลยครับ
พี่อาร์ด้วยว่ะยิงพี่อาร์ด้วยว่ะมึงยิง
40 คน
หาคนลุม
กูไหมอ่ะ
ไม่มาเซิร์ฟตบกันทำไมวะ
40 คนก็บินแล้วครับ
ครับ
มันมี no แบบ no
40 คนนะครับบอกว่า
99.40 อยู่นะครับ
บอกว่า ข้อหาเหรอเคย
เฮ้ย นี่ไง
อะไรอ่ะ เดี๋ยวกดไลค์ให้กูอ่ะคนเดียว
เฮ้ย
พี่อาร์ดิ
99มา กูหนีก่อน
พี่ตายออกเลย
อาชนะยิงหมื่นแตกให้หน่อยดิ
ครับ เอาตังมา
อ่ะสวัสดีพี่อาร์ต
ครับ ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยกูจะแตก
รับตี้ดิพี่รับตี้ผมรับตี้ผม
พี่อาร์ตไหวไม่
พี่อาร์ตเล่นไปเลยครับพี่
พี่อาร์ตไหวคือกันในแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
ใจเย็นเพื่อน
ถ้าเกิดพี่ไม่ไหวไม่ไหว
อาสนารับตี้ผมดิ
ถ้าเกิดพี่ไม่ไหว
ใครมันใคร
ไม่ไหว
ไม่ไหว
มันเป็นอะไรวะใครมันเป็นอะไรวะใครมันเป็นอะไรวะใครมันเป็นอะไร
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
มาดิ
ช่วยแล้วพี่
ทำไมมันเยอะขึ้นอ่ะ
ติวะดิผมยิงช่วยอยู่
ได้
สวยน้อง
ผมได้
สวยสวย
เหี้ย ทีทุกเม็ดอะไอ้สัส
สวย
เฮ้ยเกือบตาย สวยน้อง
ไม่ได้
สวยสวยสวยน้อง ไปไหนแล้ววะ
โหลหาคนไปหลอยพี่อาร์ตอาสุนะครับ
ฮะ
ตอบพี่ไม่ได้ยินอ่ะ
ตายน้องสวยสวยมาก
อันนั้นมันอันพี่เล่นกับโปรพี่อาร์ต
เฮ้ยที่นี่มันเก็บของ เอางี้ไอ้เล่นกับพี่มานี่มานี่มานี่
ตัว
เฮ้ยมันมามันมา
พี่ ผมได้ยินเสียงพี่
เก็บเก็บเก็บเร็วเลยเก็บเก็บเก็บให้หมดดิเก็บดิเก็บดิ สวยสวยมามาตามมาตามมา โอ้ยเหี้ยโดดไม่ติด
สาม
ไป มีเด็กคอยช่วยฟินดิ่งเงี้ย โอ้โหกูเล่นสบายกว่าตอนเล่นเป็นทีมอีกนะครับ สำหรับเซฟเดอะฮักเนี่ย เล่นเป็นทีมมันเจอแต่รุ่นใหญ่ไง
ระวังปืนนั้นมาตบนะ
คืออะไรอ่ะ แต่ผมเห็นหนึ่งลาย
มันมีมือผีด้วย ตีเรา5-6ทีก็ตายแล้ว
โอ้โห
กูเล่นยากเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้มือผี กูเจอมาแล้วน้องเอ้ย
ครับเลข0ครับหา
<laughs> เจอมาตะกี้เลย
มันมาแน่บอกเลย
เยอะไม่ใส่เสือกไม่ตายแล้ว
เจอมาตะกี้เลย มือผีอ่ะมือผีที่เองใฝ่ฝันน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเต็มเลย
มันตบ 4.0 กูแบบ
พี่อาร์ตผม FC
เป็นเละเป็นขี้อ่ะ
พี่ยิงผมได้ไหม
แล้วอยากเจอ99เว้ยมันมีใครขึ้นจริงเหรอวะ เสียงกูจะแอคทำไมวะเนี่ย
พี่อาร์ตผม FC
หาตีครับเลข 0
พี่
ฮะมันพูดอะไรวะไอ้
ครับหาตีครับเลข0
โหถ้าผมถอดเสือกนะผมขึ้นละ
พี่อาร์ตครับ
อะไรนะครับ
ผม FC พี่อย่ายิงผมได้ไหม
ได้ครับ
มันยิงหมดอ่ะ
เอา
พี่อาร์ตครับผมเพิ่ง report ช่องพี่อย่ายิงผมได้ไหม
ฮะ ไม่ได้ครับ
พี่อาร์ตผมเพิ่งเลิกก
<laughs>
ดติดตามเมื่อกี้
แล้วพี่
ฮะ ไหนวะน้อง
โอ้ ผมสมัคร
เฮ้ยปืนอะไรวะโคตรแรงเลยไอ้หนุ่ม
ให้มีของแถม
พี่อาร์ตอย่ายิงไม่เอาเดี๋ยวผมช่วย
ปืนอะไรวะ ได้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 
แค่นี้แหละเดี๋ยว
พี่อาร์ตีหน่อยพี่อาร์ต
ช่วย
ได้ครับได้ได้
พี่อาร์ต
<laughs> กูได้หมดเลยตอนนี้
ผมพี่อาร์ต
พี่อาร์ตตีไก่หน่อยครับ
พี่อาร์ต
6 เมตร
พี่อาร์ตครับรวมรถตีไก่หน่อยครับพี่อาร์ตครับ
ได้ครับได้ได้ได้
พี่อาร์ตผมยิงฟรีให้พี่พี่อาร์ตผมยิงฟรีให้พี่
ไหนล็อกตี้ดิเอ้ยไอ้อยากตี้กับมาดิเลย
6 เมตร 6 เมตร
พี่อาร์ตยิงฟรีให้อยู่พี่
ใครอยากตี้กับมาดิเลย
สวยน้อง เฮ้ยกูปวดหัวไงนี่วะตัวมันมองไม่เห็น
อยู่ อาจจะตายพี่อาร์ต
พี่อาร์ตเลข0พี่
ได้ครับ เฮ้ยมันยิงกูนี่หว่า
ผมไม่ได้ยิงพี่เอ้ยใจเย็นผมอยู่สะพานพี่
อาร์ตเลข 11พี่อาร์ตตีหน่อยพี่อาร์ต
ผมไม่ได้หัวตี้
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
11 11 11
ไม่พี่อาร์ตเราตีพวกผม
ไอ้หนุ่มช่วยด้วยไอ้หนุ่ม
ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมช่วย
มาแล้วมา
อยากเอาตี้มาเดี๋ยวตี้ให้
ชาร์จตัวสวยพี่อีกตัวนึงจะตายพี่อาร์ตหัวแล้วพี่
สวยครับสวยมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นตัวมัน
มันไปชั้น3แล้วพี่
ไหนวะชั้นสามกูอยู่เมื่อกี้นะ
พี่อาร์ตผมโดนหลังครับพี่
สวยครับเอาเลยครับ
ท่านไหนอ่ะ
ไหนวะ
พี่อาร์ตผมพี่เราตีผมได้ไหมล่ะเดี๋ยวช่วย
พี่อาร์ตตรงสะพานพี่อาร์ตตรงสะพาน
ฮะ โอเคครับโอเคโอ้โหบอกจุดกันดีจัด
พี่อาร์ตจะยิงผมสะพานผมเองพี่ผมช่วยพี่อยู่
อาร์ตครับ <laughs> อะไรวะเหี้ยแต่ละคน
สะพานอะไรกูโดนหน้า
พี่อาร์ตบอกว่าสะพานผมเองพี่ผมยังไงอ๋อได้
เดี๋ยวพี่จัดการเองน้องไอเนี่ย
เล่นงี้
เดี๋ยวผมโหลด
ขอน้ำหนัก เฮ้ยมีคนตี้ด้วย
ผมรายงานช่องพี่นะ
แล้วมันจะไหวเราอ่ะเนี่ยน้อง
โหลแก้ว
อะไรเนี่ยไปเดี๋ยวเซ็ตกึ่มๆเนี่ย
ไปตีนู้นไป ไปตีนู้นไหมใช่
ตีไหน
ไปตีพวกพี่อาร์ตอะ
เอ้าข้างบน
ใครตี้มาฟีฟใครตี้มาฟีฟ
เราตีหรือเปล่า
ไปไม่ต้องเลยน้องมันเยอะไปไม่มีคนบวก
โอ้โหดูดิไอ้อะ
หยอก
สรุปจะให้ตีไหมเนี่ยจะได้ออก
มาดิ
โอ้ไม่แยแสไอ้
เอ้ยอะไรนะครับ
พี่อาร์ตสรุปให้ตีไหมจะได้ออก
อะไรมันไม่มีคนบวกแล้วนะเฮ้ยตี้กับใครอ่ะ
ไม่มีใช่เหรอพี่
ตีไปให้คนนึงให้คนนึงให้คนนึง
พวกผมไม่ออกอยู่แล้ว โอ้โห
โอ้ยพวกกูอยู่กันสี่คนเนี่ย
<laughs> โอ้สี่คนนี่จริงๆกับใครอ่ะ
เบอร์อะไร
ไม่พี่ประเด็นที่ผมอยู่หน้าโซนไงพวกผมไม่ได้ออกอยู่แล้วพี่เล่นเล่นเล่นกันเล่นเลยผมอยู่
ไม่เบอร์อะไรอ่ะ
กูอยากอยู่
หน้าโซนอ่ะได้ไหมล่ะ
ยาขายใจเลย
ไอ้ ไอสารฝันเขาหน่อยดิให้หนุ่ม
เบอร์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาตีก่อน
กำลังออกที่กำลังออกที่ใจเย็นใจเย็นกำลังที่
มาดิ
กลัวรวมตี้ยังกระปุกหมาแม่เย็ด
หมาแม่มึงอะ
<laughs> เฮ้ย
หมาพ่อพูดภาษาคน
กูเห็น
อย่าอ่อนเฮียด่าเฮียคิดหน่อย
ด่าไม่คิด
ว่าเยี่ยมาดัน
พี่อาร์ตมีเซตวี
เฮ้ยยังมาถึงจังอ่ะโปไอ้เชี่ยเนี่ยโป
ทองขึ้นสะพานพี่
เฮ้ยอันนี้ลูกพี่กูใหญ่อย่างนี้
พี่อาร์ต 9925ขึ้นสะพานพี่อาร์ต
เฮ้ยมันถึกเกิน
ของกูไม่
9925 บนสะพาน
อะไรนะ
กูขึ้นแล้ว
9925บนสะพาน
ใช่หรอเฮ้ย
ใช่พี่
ใครวะ
ไอ้หนุ่ม
ไปแล้ววิ่งไปแล้วพี่
โหลดที่มาเลข 2
พี่อาร์ต 13 13 ที่มา13 13
ที่ไปหนุ่มที่ไปสั่นฝันหน่อย อุ้ยเซตอีหู
เลข2แล้วก็เลข
ขึ้นไม่ได้เหรอพี่อาร์ตขึ้นไม่ได้
17ด้วย
ไอ้ตามมาเอ้ยไปรับเพื่อนดิไปรับเพื่อนมา
เล่นไปเลย
อู้กูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่สนอยู่ข้างล่างเอ้ย
พี่อาร์ตเอาเลยช่วยปั๊มได้พี่
กูโดนอะไร ช่วยกัน
เฮ้ยพี่อาร์ตจะแตก
ไม่เอาหนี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 น่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยมีดมา พี่อาร์ตมีดแรงมา
สวยสวย หนีไหมหนุ่ม
มีดไอ้นี่มามีดโคตรแรงฟันกี่ที
พี่อาร์ต
พี่อาร์ตตีหน่อยพี่อาร์ต
มีดมันมา
สานฝันเขาสานฝันเขาเว้ยสานฝันเขาหน่อย
เลขหนึ่ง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 พี่อาร์ตพี่อาร์ตเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลข
โอ้ย
พี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตพี่อาร์ต
ผมไม่ได้หัวตี้ผมไม่ได้หัวตี้ อะไรครับอะไรครับ
พี่อาร์ตมีดหลังมาพี่ผม
ไปไหนหนุ่มมาไปไหนอะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
หน้าพี่อ่ะเปิดไปแล้ว
ไหนอะ
ห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละสองคนสองคนสองคน
มันอยู่ไอ้เนี่ยมันอยู่ข้างล่างอะมันอยู่ชั้นสองอะน่ะ
นั่นสิเอาดิ
ไอ้เหี้ยหมื่นจริงนี่หว่าสัตว์ เพิ่งโดดลงมา
เฮ้ย
เอาดิเพื่อน
ผู้
อย่ายิงกันเอง
รอได้
ระวังโดนมืดนะ
ไอ้เหี้ยเขาตบเซตนี้เขาก็รอดเขาก็เวอร์แล้ว อยู่ข้างหลังเพื่อน ครับ ช่วยกันยิงช่วยกันยิงเฮ้ยไอ้เซตทองทองอ่ะ
ไปเอา VP ก่อนเอาท้องก่อนเอาท้องก่อนเอาท้องก่อน
เอาทอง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 
ไว้
ด้านหลังพี่
กูจะไม่เข้าคนเดียวกูจะไม่เข้าคนเดียว
การช่วยด้วยพี่ล้าง
ได้เอาหลังก่อนก็ได้ครับ
วินไปเลยพี่
เฮ้ยทองทองทอง
ก่อนไปท้องก่อน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอาไอ้นี่ก็มี
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยไปหนุ่มปล่อยไป อุ้ยกูมืด
ด้านหลังพี่
ขึ้นบนพี่อาร์ตขึ้นบนพี่
คุมบอลได้อยู่คุมบอลได้อยู่
หาคนช่วยพี่หาคนช่วย
เฮีย
สวยพี่สวย
รับเพื่อนมาดีหนู
เฮ้ยเซฟมาถึงยังอ่ะโอ้ยแรงชิบหายเลย ปล่อยขึ้นมาไอ้หนุ่ม เอาไงดี เฮ้ยเฮีย
พี่อาร์ตทำไมมันแรงเนาะพี่เดี๋ยวตัวผม
ครับ
สวยพี่อาร์ตผมรู้พี่อาร์ตได้พี่ได้
กูมืด กูมืด
พี่อาร์ตขึ้นมีสองตัวพี่
ซอยคอยซอยคอย
มีดังขึ้นมีสองตัวพี่อาร์ต
เฮ้ยถอยมาเพื่อนถอยมา
เดี๋ยวกลับไปเพื่อนเดี๋ยว
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาชั้นห้าชั้นห้า
กูตายกันสอง
เกี่ยวกับ เดิน
มาชั้นห้าเพื่อนมาชั้นห้าเพื่อน
เดี๋ยว ไม่มีของ
บีอย่างเดียวละ
เดินขึ้นมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนบนขึ้นบนขึ้นบน
โอ้โหเชี่ยแม่ง
มาชั้นห้าเพื่อนมาชั้นห้าเพื่อน
พี่อาร์ตเพื่อนขึ้นไม่ได้ครับพี่
เฮ้ยสานฝันหน่อยไอ้หนุ่มไปแล้วอ่ะไอ้หนุ่มไปไหนวะ
เชี่ยมืดตึบเลย
ไอ้หนุ่มพี่เหรอไอ้หนุ่มพี่น่าจะหลุดไปแล้ว
โอ้
กูช่วยสุดสุดสุดชีวิตแล้วเนี่ย
เห็นแล้วเพื่อนไม่เป็นไร
ตอนนี้แหละ
เฮ้ยอย่างน้อยเอ้ยอยาวไก่เก็บของดิไอ้หนุ่ม
พี่อาร์ต ผมไม่มีของแล้วพี่ผมแตกไปแล้วพี่
โอ้โห
สองแล้วพี่แตกไปสองแล้วพี่ใจเย็นดิ พี่อาร์ตห้องนี้ครับเยอะเลย
โอเคครับได้ครับ
มาเติมแล้วจ้า
สีแดงสีแดงสีแดง
ไหนวะสีแดง
ผมไม่ถึงกับพี่นะ
มาผมเลยครับมาเลย
ได้ครับน้อง
เดี๋ยวผมดูคนให้ได้พี่เล่นเลยเดี๋ยวมาให้ พี่อาร์ต
มีใครอ่ะ
สามชั้นสามพี่อาร์ตชั้นสาม
อ๋อมีเพื่อนนี่ว่ะ
สามด้านล่างเลย โดดไปสองแล้วพี่ไปเรา
โอเคครับสวยสวยบอกจุดสวยจัด
อยู่ กลับแล้วพี่ วีทองอยู่
ยาจะแตกนะเย็ด
วีทองหน้าโซนครับวีทองหน้าโซน
สวยครับ เราต้องช่วยเพื่อนก่อนนะ
ชาร์จชั้นแรกเพื่อนโดดสองตัวมา
ไหนครับเพื่อนไอ้ยผมรับอยู่เพื่อน รับกูก่อน
โหลไปรับพี่อาร์ตหน่อยพี่ พี่อาร์ตไปเพิ่มอีกสองตัว
โอ้โหเซตนี้กูคุ้มจัดอะ
อยู่หน้าต่างพี่อยู่หน้าต่าง
ช่วยด้วย
พี่อาร์ตโดนครับพี่อยู่ ในตึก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 ชั้นบนในตึก
สวยสวยบอกจุดดีจังวะ
พี่อาร์ตเพื่อนเราอยู่ชั้นห้าสองคนนะพี่
ใช่เหรอสวยครับสวยสวย
เดี๋ยวพี่ไปรับพี่อาร์ตหน่อย
มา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 เฮ้ยชิ้นนี้บอกจุดดีจัดกูชอบเลยเฮ้ยกูซื้อเลยอะ
ได้พี่ขึ้นได้ ขึ้นมาพี่ลงเลย
มึงค่าตัวเท่าไหร่วะ
พี่อาร์ตหลังวีทองมาแล้วพี่ ไม่สองตัวพี่อาร์ตวีทองตัวหนึ่งวีทอง
สวยครับสวย ค่าตัวมึงสูงไหมเนี่ยเฮ้ยมึงบอกจุดดีจัด ไอ้เหี้ยบอกทุกสถานการณ์
พี่อาร์ตเดือดตามครับพี่
โอเคครับ เดี๋ยวเซ็ตมันถึงมาก
ตัวเดียวครับตัวเดียวหรือเปล่าสองแล้วพี่สองแล้ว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 
โค้ชบอกโคตรละเอียดอะโค้ชอะ ละเอียดยิบเลย
มันลอยแค่สองตัวนึง
ไอสัตว์ถ้ากูเซ็ตเท่ามันนะ
ชาร์จระวังนะพี่ กลับไปพี่กลับไปสวยพี่สวย
เหี้ย เฮ้ยใครไหวไอตีไปเยอะดิ ไม่ไหวไม่ไหว
เราไอ้ เดี๋ยวมีที่เพิ่มเดี๋ยวมีที่เพิ่มไว้
ขอเก็บพวกอะไรพวกนี้ก่อนนะครับเผื่อมันต้องใช้นะ300ผมไม่เก็บแล้วกัน ไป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 ตามที่นี่ไปดีกว่า
พี่อาร์ตมันไปดักหัวพี่แล้วพี่
โอเคเอ้ยเอ้ยถอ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 ยให้มันดักหัวถอยถอยเพื่อนเพื่อน
มันไปดักหัวพี่แล้วครับ
โอเคครับโอ้ยที่นี่ช
อยู่บนสะพานเนี่ย
อบเลยชอบเลยโอ้โห
เดินมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจบนี่ผมให้ของไปเลยครับ บอกจุดโคตรดีเฮีย
เพื่อนโดนพี่แบงค์ไม่เชื่อ
บอกทุกอย่างอะ ไปไปไป โอ้ยเซตนี้ผมเล่นคุ้มจัดอะมัน ถ้าเป็นสำหรับเซตใหญ่ๆนะครับเซตนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
สู้ๆเลยพี่ผมมีหน้าที่บอกจุด
โอเคครับสวยมาก
โอ้โหเหี้ยโอ้ตายเหี้ยล่วงลงมา
อุ้ย แตก
มีแต่ซากศพ ทำไมมันแรงจังอะ VIP อ่ะ VIP
กูได้
ได้อะไรอ่ะเอาคืนมา
ฮะ
ได้แหละ
พี่อันอยากเล่นพี่ได้
ใครแตกวะเฮ้ยเมื่อกี้ใครแตกวะอันนี้เหรออันนี้แตกเหรอ
เพื่อนตายมาโบ
เนี่ยเพื่อน
แตกมาโบแตกแตกมาโบแรปเตอร์
มาผมได้ชดผมได้ชด
พี่อันมีปืนอินโฟโนไหมพี่
อินโฟโนคือปืนอะไรครับ
damage 420อ่ะพี่ damage หนักกะไอ้แดงๆอ่ะ
ไหนให้ใครอ่ะ
ให้ผมก็ได้พี่เดี๋ยวผมจะได้ไปช่วย
โอ้ยมีอยู่แล้วไอเองอ่ะสุดยอด นี่อ่ะ
บอกจุดดีขนาดนี้ต้องมีรางวัลมาให้
อ่ะ เก็บ
เออพี่แต่ประเด็นต่อเต็มอ่ะหรือเปล่า
แล้ว
อ่ะ
ไม่เต็มหรอก
อ่ะเองเอามาเล่นเลยปืนนั่นอ่ะที่ให้ไปอ่ะ
เต็มนะ ได้ครับได้
มา นี่จะบอกจุดดีจัดไอ้สัตว์เอาไปเถอะ ยกให้มึงเลยเพื่อนวันนี้ MVP ของมึงอ่ะเอ้ย MVP ของช่องเนี่ย
ยา
ไปไปไป อย่าไปกลัวเกรงเกรงอย่าไปเกรงกูกลัว โอ้โหเซตนี้กูเล่นคุ้มจัดอ่ะ <laughs> ทั้งคลิปอ่ะเซตเนี้ย
มันไปนะพี่เซ็ตทอง
มันไปแล้วเหรอไปไหนอ่ะ เฮ้ยตัวบอกจุดกูไปไหนวะ
ขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นแล้วพี่ตามหลังพี่
เฮ้ยกูไม่น่าพูดเลยว่าคุ้มอ่ะ ช่วยด้ว
กำลังไปครับพี่กำลังไปกำลังไป
ย
เอายาแป๊บนึงพี่เร็ว
พี่เรามีสองคนตรงนั้นนะพี่
ช่วยด้วยมีดมันแรงมากเลยเหี้ยก็วันนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับมาเจอกันคลิปในต่อไปนะครับมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นพันให้ดูนะครับผมไป
กำลัง